เต็มเลยนะคะครูลุงก็นั่งอยู่โซนข้างหน้าเลยต่อจากเรือลากเลยค่ะนี่ทีมงานของเรานั่งตรงนี้นู่น ฝากนูนชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก ของเรานะคะห้ามมีเพลงเนาะนู่นข้างหลังบรรยากาศข้างหลังนะคะยกกล้องขึ้นสูงๆนู่นนะคะ ข้างหลังก็สวยยังมองเห็นรัตนบุรีเลยค่ะทุกคนนะคะเรืออีกฝั่งหนึ่งกำลังสวนกลับนะคะทุกคนนู่นค่ะอีกทีมหนึ่งนะคะ อีกแพหนึ่งเขาอันนี้กำลังขากลับเรากำลังออกไป เขากำลังกลับมานะคะ เย็นมากเลยค่ะทุกคนวิ่งผ่านนี่คือบรรยากาศนี่เย็นไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนแดดเขากำลังแบบ แดดยามเย็นนะเนาะแดดยามแรงของบ้านเรานะคะหานั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะก็จะนะคะ เย็นมากเลยค่ะทุกคนวิ่งผ่านนี่คือบรรยากาศนี่เย็นไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนแดดเขากำลังแบบ แดดยามเย็นนะเนาะแดดยามแรงของบ้านเรานะคะชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก ของเรานะคะห้ามมีเพลงเนาะนู่นข้างหลังบรรยากาศข้างหลังนะคะยกกล้องขึ้นสูงๆนู่นนะคะ ข้างหลังก็สวยยังมองเห็นรัตนบุรีเลยค่ะทุกคนของเรานะคะห้ามมีเพลงเนาะนู่นข้างหลังบรรยากาศข้างหลังนะคะยกกล้องขึ้นสูงๆนู่นนะคะ ข้างหลังก็สวยยังมองเห็นรัตนบุรีเลยค่ะทุกคนป่าโกงกางก็มี นู่นนะคะข้างหลัง โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณหานั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะก็จะหานั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะก็จะ ข้างๆก็จะมีป่าโกงกางรายรอบด้วยป่าโกงกางสองข้างทางเลยนะคะ นู่นค่ะเห็นไหมคะสวยว่าป่าโกงกางก็มี นู่นนะคะข้างหลังเห็นนี่ข้างๆเห็นไหมทุกคนนั่นคือรัตนบุรีนะคะ อยู่ข้างๆกันนั่งนะคะเรืออีกฝั่งหนึ่งกำลังสวนกลับนะคะทุกคนนู่นค่ะอีกทีมหนึ่งนะคะ อีกแพหนึ่งเขาอันนี้กำลังขากลับเรากำลังออกไป เขากำลังกลับมานะ พาลงแพกันต่อนะคะทุกคนมาดูบรรยากาศบนแพกันค่ะนี่เห็นไหมคะ นักท่องเที่ยว โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณ4 โมง 4 โมงเย็นกว่าๆนะคะอากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะคะไม่ร้อนมากแดดกำลังอ่อนๆอยู่นะคะ เที่ยวของเราคือ4 โมง 4 โมงเย็นนะคะ4 โมงเย็น น้ำก็จะสีก็จะขุ่นนิดนึงเพราะว่าน้ำมันยังตื้นอยู่นะคะตรงนี้ไม่ใช่บริเวณที่น้ำลึกนะคะ ข้างๆจะเป็นป่าโกงกาง โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณนั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะก็จะเต็มเลยนะคะคุณลุงก็นั่งอยู่โซนข้างหน้าเลยต่อจาก เรือลากเลยค่ะนี่ทีมงานของเรานั่งตรงนี้นู่น ฝากนู้นจ้า ชมไปเรื่อย เรือลากที่ลากเราก็จะมีเพลงนะคะพอดีคุณลุงไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะเนาะด้วยข้อจำกัด โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณนะคะเรืออีกฝั่งหนึ่งกำลังสวนกลับนะคะทุกคนนู่นค่ะอีกทีมหนึ่งนะคะ อีกแพหนึ่งเขาอันนี้กำลังขากลับเรากำลังออกไป เขากำลังกลับมานะจ้า ชมไปเรื่อย เรือลากที่ลากเราก็จะมีเพลงนะคะพอดีคุณลุงไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะเนาะด้วยข้อจำกัด4 โมงเย็นกว่าๆนะคะอากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะคะไม่ร้อนมากแดดกำลังอ่อนๆอยู่นะคะ เที่ยวของเราคือ4 โมงเต็มเลยนะคะคุณลุงก็นั่งอยู่โซนข้างหน้าเลยต่อจาก เรือลากเลยค่ะนี่ทีมงานของเรานั่งตรงนี้นู่น ฝากนู้นชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก นะคะ เย็นมากเลยค่ะทุกคนวิ่งผ่านนี่คือบรรยากาศนี่เย็นไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนแดดเขากำลังแบบ แดดยามเย็นนะเนาะแดดยามแลงของบ้านเรานะคะเรืออีกฝั่งหนึ่งกำลังสวนกลับนะคะทุกคนนู่นค่ะอีกทีมหนึ่งนะคะ อีกแพหนึ่งเขาอันนี้กำลังขากลับเรากำลังออกไป เขากำลังกลับมาเต็มเลยนะคะคุณลุงก็นั่งอยู่โซนข้างหน้าเลยต่อจาก เรือลากเลยค่ะนี่ทีมงานของเรานั่งตรงนี้นู่น ฝากนู้นจ้า ชมไปเรื่อย เรือลากที่ลากเราก็จะมีเพลงนะคะพอดีคุณลุงไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะเนาะด้วยข้อจำกัดเห็นนี่ข้างๆเห็นไหมทุกคนนั่นคือรัตนบุรีนะคะ อยู่ข้างๆกันนั่งของเรานะคะห้ามมีเพลงเนาะนู่นข้างหลังบรรยากาศข้างหลังนะคะยกกล้องขึ้นสูงๆนู่นนะคะ ข้างหลังก็สวยยังมองเห็นรัตนบุรีเลยค่ะทุกคน โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก4 โมงเย็นกว่าๆนะคะอากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะคะไม่ร้อนมากแดดกำลังอ่อนๆอยู่นะคะ เที่ยวของเราคือ4 โมงเห็นนี่ ข้างๆเห็นไหมทุกคนนั่นคือรัตนบุรีนะคะ อยู่ข้างๆกันนั่ง พาลงแพกันต่อนะคะทุกคนมาดูบรรยากาศบนแพกันค่ะนี่เห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก ค่ะนั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะก็จะ ข้างๆก็จะมีป่าโกงกางรายรอบด้วยป่าโกงกางสองข้างทางเลยนะคะ นู่นค่ะเห็นไหมคะสวยมาก โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณ พาลงแพกันต่อนะคะทุกคนมาดูบรรยากาศบนแพกันค่ะนี่เห็นไหมคะ นักท่องเที่ยว ข้างๆก็จะมีป่าโกงกางรายรอบด้วยป่าโกงกางสองข้างทางเลยนะคะ นู่นค่ะเห็นไหมคะสวยบ่จ้า ชมไปเรื่อย เรือลากที่ลากเราก็จะมีเพลงนะคะพอดีคุณลุงไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะเนาะด้วยข้อจำกัด โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณ4 โมงเย็นนะคะ4 โมงเย็น น้ำก็จะสีออกจะขุ่นนิดนึงเพราะว่าน้ำมันยังตื้นอยู่นะคะตรงนี้ไม่ใช่บริเวณที่น้ำลึกนะคะ ข้างๆจะเป็นป่าโกงกาง โอ้โห วิวดีวันนี้เราออกมาประมาณ พาลงแพกันต่อนะคะทุกคนมาดูบรรยากาศบนแพกันค่ะนี่เห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก นะคะ เย็นมากเลยค่ะทุกคนวิ่งผ่านนี่คือบรรยากาศนี่เย็นไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนแดดเขากำลังแบบ แดดยามเย็นนะเนาะแดดยามแลงของบ้านเรานะคะชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวค่อนข้างสวยบรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะน้ำยังตื้นอยู่นะคะมันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก เต็มเลยนะคะครูลุงก็นั่งอยู่โซนข้างหน้าเลยต่อจาก เรือลากเลยค่ะนี่ทีมงานของเรานั่งตรงนี้นู่น ฝากนูนจ้า ชมไปเรื่อย เรือลากที่ลากเราก็จะมีเพลงนะคะพอดีคุณลุงไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะเนาะด้วยข้อจำกัดค่ะนั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะก็จะนะคะเรืออีกฝั่งหนึ่งกำลังสวนกลับนะคะทุกคนนู่นค่ะอีกทีมหนึ่งนะคะ อีกแพหนึ่งเขาอันนี้กำลังขากลับเรากำลังออกไป เขากำลังกลับมานะคะนั่งเรียบร้อยเลยแพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะแพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะ ก็จะเต็มเลยนะคะคุณลุงก็นั่งอยู่โซนข้างหน้าเลย ต่อจากเรือลากเลยค่ะ นี่ทีมงานของเรานั่งตรงนี้นู่น ฝากนู้นชมวิวไปด้วยเนาะ สวยมากนะคะวิวข้างๆสวยบรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้น้ำยังไม่ลึกนะคะ น้ำยังตื้นอยู่นะคะ มันจะมีตรงช่วงที่น้ำลึก ค่ะนั่งเรียบร้อยเลย แพนู้นนั่งเรียบร้อยไม่พูดไม่จานะคะ แพของเราก็นี่เลยค่ะ วิวข้างๆก็สวยมากนะคะทุกคนนะคะ ก็จะจ้า ชมไปเรื่อย เรือลากที่ลากเราก็จะมีเพลงนะคะ พอดีคุณลุงไม่ได้เปิดให้ฟังนะคะเนาะด้วยข้อจำกัดนะคะ เย็นมากเลย